สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับช่องศรัทธามา ปฏิหารย์นะครับศรัทธาปาฏิหาริย์เออนะครับศรัทธาปาฏิหาริย์ก็นะครับคำเตือนนะครับคำเตือน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาของคลิปนะครับผมคำเตือนกันก่อนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นเลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้เกิดความคมแก่ชีวิตนะครับของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ขอย้ำว่าผมไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลเลขครูเลขศาสตร์นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเนาะสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการนะครับเลข นำเลขมงคลเลขครูมาให้รับชมรับฟังในส่วนของเลขกำลังวันฮานอยนะครับก่อนที่จะไปฟังวันที่ยี่สิบสองเรามาตรวจผลของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันก่อนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดผมจะตรวจผลตั้งแต่รอบสี่โมงห้าโมงหกโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับคือกิจพิเศษปกติแล้วก็ V นะครับเรามาดูกันเลยนะครับรอบแรกนะครับ หกสองสี่นะครับผลนะครับหกสองสี่แปดเจ็ดนะครับ ตัวเดียวคือเลขสองมานะครับสองสี่ไม่ต้องกลับ นะครับสองสี่ แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ แปดมานะครับ ขีดเละเลยเลยครับวันนี้นะครับเข้าเยอะมากนะครับจนถึงอ่า ลาวพัฒนาลาวพัฒนานี่เด้งเลยนะครับผมนะครับมาเต็มเต็มเลยสองชุดเลยนะครับลาวพัฒนานะครับ ทีนี้มาดู ต่อกับรอบห้าโมงนะครับ รอบห้าโมง จะเป็น แปดศูนย์สี่นะครับศูนย์สามนะครับสามมาครับเด่นเรียบร้อยนะครับ อ่าสาม ศูนย์สี่กับศูนย์สามเนาะออกมาได้นะครับ ทีนี้มาดูรอบหกโมงบ้างนะครับรอบหกโมงนี่คือหกสี่ห้านะครับสองศูนย์อ้าวมาอีกแล้วสองเม็ดเดียวสองนะครับแล้วสองนะครับผมอ่า บอกชี้ชัดๆไปที่รอบสิบแปดนาฬิกาครับสองนะครับนี่สองมาสองรอบนะลืมขีดตั้งแต่ทีแรกนะครับนี่มาหมดนะครับมาทุกตัวแล้วนะครับไม่มีตัวไหนที่ไม่มาแล้วนะครับตอนนี้เลขเด่นผมเป็นงวดที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับสี่ห้าสองศูนย์เนาะนะครับหกสี่ห้าสองศูนย์มาดูรอบสุดท้ายอีกครับ อ่ารอบหนึ่งทุ่มนะครับศูนย์สองแปดครับหนึ่งห้าครับสองแปดอีกครับ นะครับ สองมาอีกครับนี่มาสามรอบเลย แปดด้วยนะครับ สองแปด นะครับสองมาสามรอบนะครับ สองแปดหนึ่งห้านะครับเต็มเต็มเลยนะครับก็สำหรับเลขกำลังฮานอยนะครับทีนี้มาดูของวันที่ยี่สิบสอง เรามาดูของวันที่ยี่สิบสองนะครับ อ่า ไม่มีสูตรนะครับมันไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับเป็น เลขครูนะครับเป็นเลขครูของผมเองนะครับก็ขอให้คน ที่เชื่อมั่นใน ครูในศาสตร์นะครับ ที่เชื่อมั่นในช่องนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทุกคนโชคดี นะครับ นะ มาดูกันนะครับ <coughs> มาดูกันต่อของ วันที่ ยี่สิบสองนะครับเด่นสองตัวกันก่อนนะครับเด่นสองตัวกันก่อนนะ อืม เด่นสองตัว เดี๋ยวเอาแบบระบุเวลาเหมือนเดิมไหมครับอ่านะครับบางคนก็ติดใจที่ระบุเวลานะครับ หกตัวแรกแล้วกันนะครับ หกตัวแรกแล้วกันนะครับ อืม <coughs> หกกับหนึ่งนะครับ ตัวเดียวเนาะก็คือจะเป็นเลขหกนะครับตัวเดียวก็คือเลขหก นะครับก็ขอย้ำว่านะครับงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวเลยนะครับเนี่ยต่อเนื่องกันเข้าต่อเนื่องมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่งวดเข้าในส่วนของตัวเด่นนะครับเข้าในส่วนของตัวเด่นแล้วเมื่อวานนะครับผมบอกแปดในรอบทุ่มหนึ่งนะครับก็มาแปดจริงๆนะนี่เห็นไหม แปดจะมารอบทุ่มหนึ่งก็มาแปดจริงๆด้วยนะครับส่วนใหญ่จะมาก่อนด้วยซ้ำนะครับก่อนเวลาด้วยซ้ำทีนี้ผมจะประกบดูนะครับ หกสี่ หกเจ็ด หกหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ นะครับ ทีนี้เด่นสามตัวมันจะมีตัวนี้นะครับ หก หนึ่ง นะ เจ็ด เด่นสี่ตัวนะครับเด่นสี่ตัว หก หนึ่ง เจ็ด สี่ นะครับ สามตัวนะครับ เฉียดไปหายไปทีละตัวนะสามตัวเนี่ยนะครับ หนึ่งสองหกตัวเดิม หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หกหนึ่งเจ็ด หก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดแปด อ่าหกสองเจ็ด หกสองแปด สองเจ็ดแปด เจ็ดแปดสี่ นะครับ นี่ทีนี้นะครับมาดู ส่วนแบบวัดใจกันนะวัดใจนะดูนะ หนึ่งนะครับ วัดจัดๆเลยแหละหนึ่ง สิบเก้าศูนย์ศูนย์ สิบเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งรอบทุ่มหนึ่งนะครับเด่นมากในรอบทุ่มหนึ่งเลขหนึ่ง นะครับ ส่วนเลขเดี๋ยวนะดูเลขอื่น <coughs> เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเนี่ย วัดกันในรอบ สิบแปดศูนย์ศูนย์ เลขหกเนี่ย สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับถึงสิบแปด ศูนย์ศูนย์นะครับนี่เป็นไงแยกเวลาด้วยนะครับอันนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับมันเป็นเลขมงคลนะมันไม่ใช่เลขสูตรนะครับมันเป็นเลขมงคลประจำเวลานะครับถ้าเราจะเอาแคบกว่านี้ก็คงไม่ได้นะครับมันไม่ใช่เลขสูตรที่จะมาคำนวณบวกลบคูณหารกันนะครับก็เต็มที่ก็ได้เท่านี้นะครับก็โอเคนะครับก็ฝากรบกวนนะครับกดติดตามนะครับหรือกด Subscribe นะครับตรงสีแดงๆนะครับตัวหนังสือตรงสีแดงๆนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับโชคดีทุกคนทุกท่านขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ